สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรม
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2565 ขออำนาจบารมีแห่งพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชและคุณงามความดีของพี่น้องทุกคนขอได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศและชาวนครศรีธรรมราชได้ประสบกับความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองและ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังตามที่ปรารถนาทุกประการครับ
สวัสดีวันปีใหม่พาให้บรรดาเราท่านรื่นรม